อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ คือถ้าเกิดเราฉีดโควิดวัคซีนไปแล้วนะครับกลับบ้านไปกลับสู่ชุมชนแล้วเราจะปฏิบัติตัวยังไงนะครับ วัตถุประสงค์ของการฉีดโควิดวัคซีนนะครับจุดประสงค์หลักเลยคือเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอาการรุนแรงเมื่อเราติดเชื้อโควิดไปนะครับหรือว่าป้องกันการเสียชีวิตเมื่อเราติดเชื้อโควิดเข้าไปดังนั้นเนี่ยหลังจากฉีดโควิดวัคซีนไปแล้วนะครับท่านอาจจะยังมีการติดเชื้อได้นะครับผมอาจจะมาในรูปแบบของติดเชื้อแบบไม่แสดงอาการหรือติดเชื้อแล้วมีอาการน้อยๆซึ่งสามารถแพร่กระจายเชื้อไปยังผู้อื่นได้เช่นเดียวกันนะครับดังนั้นในทางการแพทย์เรานะครับจึงแนะนำว่าไม่ว่าท่านจะได้รับวัคซีนโควิดแล้วชนิดใดก็ตามนะครับเมื่อกลับไปสู่สังคมเมื่อกลับไปสู่บ้านชุมชนของท่านยังมีความจำเป็นที่จะต้องเข้มงวดมาตรการทางสังคมต่างๆอยู่นะครับเป็นต้นว่ายังแนะนำให้มีการใส่หน้ากากอนามัยอยู่นะครับยังแนะนำให้มีระยะห่างระหว่างผู้อื่นกันประมาณ6 ฟิตหรือว่าประมาณ2 เมตรนะครับยังแนะนำให้มีการ หลีกเลี่ยงไม่ให้เข้าไปในที่ชุมชนนะครับแล้วก็ให้มีการล้างมือบ่อยๆคราวนี้เราจะต้องเข้มงวดมาตรการทางสังคมนี้ไปถึงเมื่อไหร่เมื่อเรามั่นใจได้ว่าคนในชุมชนเรานะครับมีภูมิคุ้มกันได้อย่างเต็มที่เพียงพอแล้วแล้วเต็มที่เพียงพอแล้วเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงใช่ไหมครับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารตรงนี้ครับกระทรวงสาธารณสุขจะเป็นผู้อัปเดตให้เราในอนาคตนะครับว่าชุมชนนี้ประเทศเราเริ่มมีภูมิคุ้มกันหมู่ที่เพียงพอแล้วเริ่มมีการผ่อนคลายมาตรการทางสังคมได้ครับผม